วันนี้เราจะมาถอดใส่ยางกันนะครับ พี่ๆช่างมือใหม่นะครับ การบีบยางนะครับ อย่าไปบีบตรงที่หัวจุ๊บอยู่นะครับ รถรุ่นใหม่บางคันนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงดันนะครับ ตรงหัวจุ๊บนะครับ บางทีเราอาจจะบีบมันแตกได้นะครับ เราควรบีบห่างออกไปประมาณครึ่งล้อนะครับ เพื่อให้ห่างออกจากจุ๊บเซ็นเซอร์นะครับสำหรับยางที่แก้มเตี้ยหรือยางที่ขอบแข็งนะครับ เราจะหนีบลงไป ครั้งแรกให้มันลงลึกนะครับ ครั้งต่อไปก็บีบพอมันลงออกจากขอบนะครับ ถ้าเราบีบบีบลึกลงไปมันจะวิ่งขึ้นอีกนะครับ ตัวด้านหลังมันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆกดเข้าไปครับ จนกว่ามันจะทั่วล้อนะครับ พอเราบีบทั่วแล้วนะครับ ด้านหน้าเราก็มาบีบด้านหลังต่อนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเราบีบลึกเกินมันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ค่อยๆไล่เอานะครับ ไล่ค่อยเก็บลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าบีบห่างนะครับ ถ้าบีบห่างมันจะวิ่งขึ้นนะครับ บีบถี่ๆกันสักหน่อยครับ บีบนิดๆนะครับ บีบบีบพอมันลงขอบแล้วก็ไล่ใหม่นะครับ ไล่ค่อยๆไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ มีร่องให้เราพอหนีบนะครับ พอเราบีบได้แล้วครับ เราก็จับยกขึ้นนะครับ เราจะทำการถ่างนะครับ เสียบเข้าร่องนะครับ ถ้าใครยังไม่คล่องก็ก้มๆดูหน่อยนะครับ เผื่อจะบีบโดนแม็กลูกค้านะครับ ต้องถ่างออกให้มันเข้าร่องแล้วก็ค่อยหนีบนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งคอนะครับ การตั้งคอนะครับ ดึงออกมาแล้วก็กดลงไปแล้วก็ล็อกลมเลยนะครับ จากตั้งคอเสร็จนะครับ เราก็จะมา เราก็จะมางัดยางกันต่อนะครับ ก่อนจะงัดนะครับ เราต้องมาให้หัวจุ๊บผ่านปากเป็ดไปก่อนนะครับ ถึงจะงัดได้นะครับ เวลาเรางัดขึ้นนะครับ บางทีมันอาจจะโดนกับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทำให้เซ็นเซอร์แตกหักได้นะครับ ถ้ายางมันขอบแข็งมีแขนช่วยจะดีมากเลยนะครับ แขนช่วยกดตัวนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ พอเราแทงเหล็กงัดยางได้แล้วนะครับ เราก็ ทำการงัดเลยนะครับ อย่าลืมไล่ขอบยางนะครับ ไล่ขอบยางมันก็จะลงลงร่องมันก็จะงัดง่ายกว่าเดิมนะครับ พองัดได้แล้วนะครับ เวลาเราจะเดินเครื่องนะครับ อย่าลืมก้มดูคอนะครับ ดูคอว่ามันจะจะหล่นหรือเปล่านะครับ มันจะไปโดนแม็กลูกค้านะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะซื้ออ่าเครื่องมือสองมานะครับ เครื่องมือหนึ่งบางตัวก็คอร่วงนะครับ ทำให้แม็กลูกค้าเป็นรอยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ พองัดรอบแรกผ่านไปนะครับ แล้วก็งัดรอบสองนะครับ หาที่หาที่เหยียบให้เหมาะเท้านะครับ เอาเข่าดันนะครับ มืออีกข้างหนึ่งก็ยก ยางขึ้นนะครับ แล้วก็เดินเครื่องเลยนะครับ เดินเครื่องค่อยๆเหยียบไปนะครับ เสร็จแล้วก็ยกยางลงนะครับ ส่วนยางตัวนี้ครับ ลูกค้าเอามาเองนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไม่เปลี่ยนหัวจุกนะครับ ก็ทำการ ยกยางขึ้นนะครับ แล้วก็ทาครีมทายางนะครับ เพื่อจะให้มันลื่นๆนะครับ เวลาเราใส่ อ่าส่วนยกยางขึ้นอย่างนี้นะครับมันเราไม่ต้องไปหมุนยางลูกค้านะครับจะทำให้แม็กลูกค้าลายนะครับ แล้วก็เดินเครื่องหมุนเอานะครับ อันนี้เราก็ต้องทาขอบล้อแม็กด้วยนะครับ เพื่อจะให้ยางลงง่ายนะครับครับ ถ้ายางไม่มีลาย rotation เราก็เอาปียางขึ้นมานะครับ ส่วนขอบยางก็ทาทั้งสองข้างนะครับ ทาให้มันลื่นที่สุดนะครับ เพื่อจะให้ขอบไม่ขาดนะครับ เพราะว่า ยางมันบางทีลูกค้าเอายางเก่ามาให้ใส่อย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เอาคอลงนะครับ แล้วก็ ควงนะครับ ควงดันไว้ แล้วก็เดินเครื่องนะครับ ก็จะเข้านะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นยางรันแฟตนะครับ แก้มยางก็จะแข็งเป็นพิเศษนะครับ เราก็จะใช้แขนช่วยกดนะครับ กดแล้วก็ตั้งนะให้มันดีๆนะครับ แล้วก็กดแล้วก็เดินเครื่องเลยครับ ดึงช่วยมันนะครับ ดึงช่วยแล้วก็เดินเครื่องก็จะเข้าง่ายนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆกดทีละแท็กนะครับ เป็นแท็กแท็กแท็กถ้าเราเดินเร็วทีเดียวนะครับ มันจะทำให้ขอบยางลูกค้าขาดได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ ยกคอขึ้นนะครับ นี่เราก็ยกลงเติมลมนะครับ เสร็จแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ